ก็ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ นานพอสมควรนะครับที่ไม่ ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็ <coughs> จริงๆมันก็มี หลายท่านนะครับที่ถามเข้ามา ส่วนมากผมผมก็ตอบไปทาง ไลน์ แต่ทีนี้ ผม <coughs> มีคำถามเนี่ย ผมมาไอ้นี่ดูแล้วมันมันเป็นคำถามมาที่ เป็นประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะครับผมว่าก็เลยว่าจะมา ทำคลิปลง สักหน่อยนะครับ ก็คือ <coughs> จริงๆเนี่ยธรรมะนะครับที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้าท่านแบบว่า เรียกว่าไม่ลังเลเนี่ยถ้าท่านปฏิบัติ มันสามารถที่จะจบได้เลยนะครับแต่ แต่ทีนี้ ส่วนมากเนี่ยคนจะมาลังเลอยู่ตรงอ่ะ <coughs> คือ ทุกคนนะส่วนมากคือจะติดมาทางอ่ะฝึกแบบมีสติ ก็คือเหมือนกับว่า ไป บังคับ คือไม่ให้มันคิดอ่ะไม่ให้มันปรุงไม่ให้มันไหลตามเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเหลือไอ้ตัวตัวที่คอยประคองตัวอะไรอ่ะคือไอ้ตัวเนี้ย มันก็คืออุปทาน เหมือนเดิมนะครับมันก็เลยไม่พ้นนะครับ ทีนี้อ่ะ อ่ามันมีท่านหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่า คือ เขาไม่ทันความคิดอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆไอ้ความคิดนี่มันมันไม่ได้เกี่ยวนะครับก็คือ อย่างสมมติว่ามันคิดเนี่ย พอเรามีสติรู้ทัน เนี่ยตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะครับพอเรามีสติรู้ทันเนี่ย ให้เราตื่นออกทันทีตื่นออกมาภายนอกก็คือมันจะตัด ให้มันตัดแล้วอย่าไป อาลัยอาวรณ์กับไอ้ความคิดนั้น ความคิดที่ผ่านมาตะกี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพอพอมีสติแล้วปุ๊บ ไปหาที่เกาะหาที่ยึดนั่นคือมันมันมันไม่หมดอุปทาน อ่าอย่างเช่นบางคนเนี่ย พอพอมีสติเห็นความคิดปุ๊บ ก็คือไปดูลมหายใจ ไปหาที่เกาะหาที่ยึดใหม่อันนั้นคือผิดนะครับ แบบนี้อุปทานมันจะวนนะครับมันมันไม่หมดอุปทานก็คือเมื่อ เมื่อเรามีสติรู้ทันความคิดเนี่ย ก็คือให้ตื่นออกมาทางไอ้ข้างนอกทันทีแล้วก็ ไม่จดจ่อกับสิ่งใด นะครับแล้วมันจะตัดตัดอดีตแบบ อัตโนมัติเลยอดีตที่ผ่านมาที่เราคิดนั่นคืออดีตที่ผ่านมาแล้วอย่าไปเอะอะอย่าไปแบบว่า เออฉันไม่ทันความคิดฉันอะไรคือ ตรงนั้นก็จะกลายเป็นแบบเป็นอุปทาน ชนิดใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีเรามีส่วนตรงนั้นในทันทีแล้วก็จะทำให้วนกลับไปเป็นอุปทาน ถ้าหากว่า อ่าพอเรามีสติเห็นความคิด ว่ามันคิดไปแล้วเนี่ยให้เราให้เราตื่นออกทันทีแล้วก็ทิ้ง มันจะทิ้งไอ้ตัวนั้นทันทีถ้าเราตื่นออกมาแบบไม่จดจ่อกับสิ่งใดมันจะทิ้ง อดีต ทีนี้อ่ะ ถ้าเราฝึก ฝึกจนชำนาญ พอมีสติปุ๊บตื่นออกมาปุ๊บไอ้ตรงนั้นมันจะลืมแบบทันทีเลย ทิ้งแบบไม่เหลือเยื่อใยก็คือแบบว่าเรียกว่าทิ้งอดีตแบบ แบบไม่เหลือเยื่อใย แม้ แม้แต่ปัจจุบันอะที่ตื่นออกมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่จดจ่อในปัจจุบัน ก็คือเรียกว่า หมดอดีตหมดอนาคตนะครับไม่จดจ่อในปัจจุบัน นะครับแล้วก็ เรียกว่าเนี่ยที่ว่าตื่นอยู่กับปัจจุบัน เวลาทำงานก็ใช้แค่ เวลาตื่นเวลาทำงานก็ให้ตื่นตื่นแล้วก็ทำงานคือตื่นนะมันจะมีหลายระดับนะครับอย่าง อย่างเวลาเราทำงานเนี้ยก็คือให้มันอยู่กับเหตุการณ์ปัจจุบันนั้น ก็คือไม่ใช่ว่าให้จิตให้ ให้เอาจิตสร้างจิตดวงหนึ่งแล้วเข้าไปดูคอยประคองไม่ให้มันคิดให้มันมีสติอยู่กับกายอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับแบบนั้นคือสติเราอุปโลกขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าสติแบบเดิมๆเนี่ยสติแบบธรรมชาติก็คือ มันทำอยู่ตรงไหนมัน รู้เนี่ยที่ว่ารู้เนี่ย ก็ให้แค่รู้เท่านั้นนะครับสักแต่ว่ารู้แค่ตาเห็น ก็พูดง่ายๆคืออยู่ กับปัจจุบันขณะนั้นนะ เท่าที่มีเท่านั้นคือไม่ใช่แบบว่าอุปโลกจิตซ้อนเข้าไปแล้วก็ไปกำหนดเพื่อที่บังคับประคับประคองจิตไม่ให้จิต อ่า ฟุ้งซ่านไม่ให้จิตอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ อย่างนั้นคืออุปทานมันจะไม่หมดไอ้ตัวคอยทำมันจะยังเหลืออยู่ ที่ตัวคอยทำจิตคอยประคองจิตคอยเฝ้าจิตมันก็จะกลายเป็นอุปทานวนกลับไป เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปห่วงเรื่องความคิด นะครับแค่ทำให้เราทำแบบว่า <coughs> พอความคิดพอไปเห็นว่าเราคิดตรงนี้ปุ๊บให้ตื่นออกทันทีเนี่ยพอเราชำนาญพอเราเคยชิน พอมัน มันคิดทั้งวันก็ช่างมันพอมีสติปุ๊บตื่นปุ๊บทิ้งเลยลืมเลย อย่างอย่างเช่นเราทำงานเนี้ยกำลังทำอยู่กำลังจะทำอย่างเนี้ย พอย้ายไปอย่างอื่นปุ๊บมันจะลืมเนี่ยเหตุเหตุที่ทำให้ลืมเนี่ยมีอยู่บางไอ้บางคนก็ที่ถามว่าทำไมเป็นคนลืมง่ายเนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่างแบบนึงก็สมองเสื่อมอีกแบบนึงก็คือเราทิ้งอดีตที่ผ่านมาตะกี้เนี่ย <coughs> แบบไม่เหลือเยื่อใยเลยเราทิ้ง แค่ ทำอยู่เรื่องนี้พอไปทำเรื่องนี้ปุ๊บเรื่องนี้มันจะลืมทันทีเพราะเขาจะมีจิตแค่ดวงเดียว หรือจิตดวงเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่อุปทาน ในขณะปัจจุบันนั้นด้วยนะครับ ทีนี้ เมื่อจิตสุดท้ายเนี่ย มันจะ ไม่มีกายไม่มีอะไรพอไม่มีกายไม่มีอะไรแล้วมันจะเหลือแค่จิตดวงเดียวแล้วมันจะตื่นออกมาทันที นะครับมันจะอัตโนมัติเลย แล้วก็ด้วยความที่เราฝึกแบบไม่จดจ่อกับสิ่งใด มันก็จะไม่มีตัวคอยเฝ้า ประคอง ให้เป็นตัวเป็นตนเพื่อจะนำพากันไปเกิดใหม่อะไรอย่างนั้นคือมันจะไม่มีนะครับ แล้วซึ่งซึ่งไอ้ตัวไอ้ที่บอกตื่นที่ผมพูดเนี่ย มันจะแบบ มันจะมีหลายระดับไอ้ตื่นแบบธรรมดาเนี่ยทำงานเนี่ยก็แค่แบบอย่างที่ผมพูดเวลามีสติอยู่พอมันมีสติปุ๊บก็ให้ตื่นออกมาทันที มีสติแล้วลึกรู้ตอนไหนก็ให้ตื่นออกมาทันทีไม่จดจ่อกับสิ่งใดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะทิ้ง อดีตแบบไม่เหลือเยื่อใยไม่มุ่งไปอนาคตนะครับไม่จดจ่อในปัจจุบันเนี่ยมันจะเนี่ยถึงไอ้ตรงนี้แหละคือ เรียกว่าเป็นจุดยอดของการปฏิบัติเลยนะครับ ซึ่ง เรียกว่าผมก็เคยทำมาหมดแล้วทุกอย่างนะครับแต่อย่างนี้ ง่ายที่สุดใกล้ เคียงที่สุดแล้วก็ได้ผลไวมากนะครับการตื่นออกมาแต่ละครั้งนี่มันจะส่งผล กับการสลายอุปทานนี่ มากเลยนะครับตื่นออกมาแต่ละครั้งแค่ ชั่วลัดนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึง การตื่นแม้แต่การ การที่จะเข้าสู่ สัญญาเวยิตานิโรธก็ใช้วิธีนี้วิธีตื่น ตื่นแบบไม่จดจ่อกับสิ่งใดนะครับแล้วก็ ไอ้จนถึงที่ที่เรียกว่าจะแยกวิญญาณออกจากธาตุรู้ก็ใช้วิธีนี้ตื่นนี้ วิธีเดียวนะครับ มันไม่ได้แบบว่า ไปได้ฌานซึ่งฌานเนี่ยผมพูดพูดหลายครั้งแล้วนะครับฌานเนี่ยผมพูดตลอดเลยว่ามันไม่ใช่หนทาง นะครับมันหลุดพ้นได้ก็หลุดพ้นได้แค่ เรียกว่าพ้นทุกข์สมมติมันทุกข์เนี่ย ย้ายจากทุกข์ไปอยู่สุขก็แค่นั้น นะครับซึ่งฌานเนี่ย ปฐมฌานก็คือปฐมภูมิ คือการปฏิบัติเอาฌานเนี่ยก็มันก็เหมือนกับการที่เราเลือกเกิด เลือกเกิดที่เรียกว่าภพภูมิที่ดีอ่าปฐมภูมิก็อยู่ เรียกว่าปฐมฌานนั่นแหละพอฌานหนึ่งฌานฌานสองยิ่งชำนาญในฌาน ชั้นไหนนะครับพอ อ่าไม่มีกายแล้วมันจะดิ่งเข้าจุดนั้นทันทีเรียกว่าเป็นการ เลือก ภูมิชั้นก็ว่าได้เลือกเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นอะไรเนี่ยมันก็ยังสุดท้ายก็ ไม่พ้นจากสังสารวัฏก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกแล้ว กลับไปวนอีกนะครับไม่ถึงนิพพาน นะครับ ซึ่ง เนี่ย มันคนละทางกันก็ว่าได้นะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านทำมาแล้วนะครับพวกฌานพวกอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่อยากจะไป ก็มีคนถามมานะครับเรื่องพวกนี้แต่ผมก็ไม่อยากไปแบบเหมือนกับไปทำร้าย จิตใจเขาเขาทำก็ปล่อยเขาทำไปนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้พูดให้ใครเชื่อนะครับแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทุกคนสามารถที่จะสัมผัสได้หมดเลยมันไม่ได้แบบว่าพูด เอาที่แบบว่า เออบอก ให้ ยังไงล่ะแบบพูดในสิ่งที่คนไม่สามารถ สัมผัสได้อะไรประมาณนี้เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติแต่สิ่งที่ผมพูดนี่คือทุกคนสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับผมพูดเนี่ยจนกว่าท่านจะ ได้สัมผัส วิธีมันก็แค่ตื่นออกมาภายนอกนี่แหละ มันไม่ได้แบบ เข้าไปจดจ่ออะไรอยู่ภายในคือต้องไปเพ่งต้องไปทำอะไร อย่างนั้นคือมันง่ายๆเลยนะครับ การที่จะ นิพพาน นิพพานก็ไม่มีเราในนิพพาน ก็มีบางท่านนะครับก็ไอ add ไลน์เข้ามาถามว่าผมจบหรือยังอะไรอย่างนั้นอย่าง อย่างนั้นคือมันมัน ถ้าว่าตัวเองจบเมื่อไหร่นะ มันก็หลงทันทีนะครับ ว่าตัวเองอ่าเป็นอรหันต์ว่าตัวเองบรรลุธรรมอะไรอย่างนั้นมันมันก็จะหลงมันจะมี เรียกว่าเป็นเป็นทิฏฐิอีกอะ เป็นทิฏฐิความถือตัวถือตนหลงว่าสำคัญตนว่า สูงกว่าผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลงอีกมันจริงๆแล้วเนี่ย มันนิพพานมันคือ คือธรรมชาติ เนี่ยไอตัวนิพพาน ก็คือไม่มีเราอ่ะไม่มีเราที่จะไปอยู่ในนิพพาน นะที่ผมเคยพูดประจำว่า ขันธ์มันก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของเรา เนี่ยวิญญาณกับธาตุรู้ แม้แม้แต่ไอตอนตอนที่แยกวิญญาณกับธาตุรู้ออกจากกันก็ใช้วิธีตื่นนะครับตื่นออกมาภายนอกเนี่ย ที่มีท่านหนึ่งแบบมาพูดแบบเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับฌานอะไรเนี่ย คือมันต่างกันนิดเดียวนะครับ ไออรูปฌานอรูปฌานก็คือ เวลาขันธ์ ต่างๆดับไป ธาตุรู้ก็ดับตามเนี่ยก็คือดับไปไม่รู้อะไรเลยแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนอะไรนี้ที่เขาเคยพูดผมเคยได้ยินกันเขาพูดกัน หายไปเลยไม่รู้ไปอยู่ไหนอันนั้นมันไม่ใช่นะครับพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันไม่ใช่การศูนย์ นะครับนิพพานไม่ใช่ศูนย์เปล่าไม่ใช่ศูนย์หายไม่ได้อะไรแต่ ไอ แต่ไอ นิพพานเนี่ยก็คือไอตรง พอไอ ขันธ์ต่างๆแบบวิญญาณธาตุรู้เขาตื่นออกมาตื่นออกมาแล้วก็ไม่มี ขันธ์ เวลา อันนี้คืออันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะคือผมเคยโดนวางยาสลบนะครับโดนวางยาสลบ พอเราไม่มีขันธ์เนี่ยไม่มีกายหยาบเนี่ย ธาตุรู้ถ้าธาตุรู้บริสุทธิ์เนี่ย มันจะไม่เกี่ยวกับหู ที่ มันจะไม่มีขันธ์สัญญานะครับ เราได้ยินหมด ได้ยินแต่ไม่รู้เรื่อง อ่า แล้วก็ไม่ไม่แบบ ไม่มีความจำว่าอย่างนั้นเถอะ มันไม่ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่มีหู จะเรียกว่าได้ยินก็ไม่ใช่อ่า จะเรียกว่าจำได้ก็ไม่ใช่มันมันไม่รู้ แต่จะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่อีก รู้แต่ไม่ไม่รู้เรื่องก็ อะไรแต่ไม่มันมันอธิบายยากนะครับมัน มันจะบอกว่าไม่รู้ก็ก็ไม่ใช่จะบอกว่ารู้ก็ไม่ใช่จะบอกว่า เอ่อ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับก็คือนั่นก็คือ อ่าวินไอ้ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ที่ยังไม่เกี่ยวกับวิญญาณคือทุกอย่างเนี่ย พวกวิญญาณพวกอะไรเนี่ยมันเป็นเพียง อ่าสิ่ง ที่ต้องอาศัยกัน เฉยๆนะครับธาตุรู้นี่ก็ต้องอาศัยวิญญาณวิญญาณก็ต้องอาศัยธาตุรู้อะไรประมาณนี้ถ้า ถ้ามีแต่ธาตุรู้มันก็จะเป็นธาตุที่อยู่ตามธรรมชาติแต่ถ้ามีวิญญาณปุ๊บเนี่ย ขันธ์ทั้งหลายเขาก็จะทำงาน เมื่อเมื่อวิญญาณกับธาตุรู้รวมกันเนี่ยก็เป็นรู้แจ้งรู้แจ้งก็ขันธ์สัญญา ทำงานนะรู้อยู่รู้นิ่งรู้เฉยๆก็เวทนา รวมกันก็เป็นสังขารเนี่ยเมื่อแยกออกจากกันเราก็ไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ไม่มี นะครับเมื่อนิพพาน ไอเรา เนี่ยหมดไปก็แค่นั้น มันไม่ได้แบบว่า เป็นสถานที่ที่เราต้องไปอยู่ กับบางคนไปบอกว่าเป็นพุทธะเป็นอะไรไปประมาณ ไอ้นั้นเลยมันไม่ใช่นะครับ เนี่ยที่ผมเคยพูดว่าธาตุรู้นั้นมันก็คือแค่เคยเป็นเราแต่เมื่อ ทุกอย่างแยกย้ายไปเมื่อเอาก็เหมือน กับ รถยนต์ส่วนหนึ่งเราก็เคย เมื่อแยกออกจากกันแล้วเนี่ยมันก็ สมมุติว่าธาตุรู้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แยกออกจากกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่เรียกว่ารถแล้วทีเนี้ย เนี่ยแต่ถ้าเอามารวมกันปุ๊บเนี่ยกลายเป็นรถอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วที่แยกออกจากกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ ไม่เรียกว่ารถไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยผมบอกเลยว่า เนี่ยตรงที่สุดแล้วเนี่ยก็คือตื่นอยู่กับปัจจุบันเนี่ย แต่ไม่เฝ้าปัจจุบันไม่ยึดแม้ปัจจุบัน นะครับทิ้งที่ เนี่ยไอ้ตรงตรงนี้เนี่ยสำคัญคนพยายามที่จะไปทิ้งความคิดพยายามไปดับความคิด ก็ให้มีสติบางคนส่วนมากเขาจะสอนให้มีสติอยู่กับลมหายใจเพื่อบังคับไม่ให้ เกิดความคิด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ความคิดเนี่ยก็คือส่วนของความคิดนะครับตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่มันก็ต้องมีแต่ทีนี้มันคิดมากคิดน้อยก็แค่นั้นเอง ก็หลงคิดแบบหลงกับคิดแบบไม่หลง คิดแบบ อุปทานกับไม่อุปทานก็คิดแล้วแล้วไปกับไม่แล้วแล้วไปเนี่ย พอเนี่ย พอเรามีสติปุ๊บรู้ว่ามันคิดเราก็ตื่นออกมาทันที โดยไม่อะไรอาวรณ์กับความคิดนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะหมดเราไปในตัว นะครับ ทิ้งอดีตไม่เหลือเยื่อใยนะไม่มุ่งไปอนาคตอยู่กับปัจจุบัน ทีนี้มันจะจบไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะค่อยๆแยกออก ธาตุขันธ์แล้วเราเราจะแจ้งในธรรมอัตโนมัติเลย แทบจะไม่ได้ทำอะไรนะธรรมะมันจะไหลออกมาเองเราจะรู้เองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะเรียงเรียงไล่เรียงไปเอง นะครับเนี่ยธรรมที่ผม เอามาพูดเนี่ยผมไม่ได้ไปศึกษาตำราไม่ได้อะไรแค่แบบว่าอ่าบางทีผมไปได้ยินอ่า ใน ติ๊กต็อก เขาพูด ก็แค่เปรียบเทียบก็แค่นั้น เขาพูดอยู่ในส่วนไหนส่วนไหนก็แค่นั้นไม่ได้แบบว่าเราก็จำไม่อะไรไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจที่จะจำ แต่เมื่อใดที่เรา ตื่นออกมาแต่ละครั้งเนี่ย เราจะเห็นธรรมอัตโนมัติเลยธรรมชาติ ธรรมะที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันก็มาจากส่วนนั้นไม่ได้แบบว่าไป นึกหาไปค้นหานะครับแต่มันจะผุดขึ้นมาเองเราจะสัมผัสเองมันอัตโนมัติของมันเองนะครับ เนี่ยเวลาผมพูดผมก็จะไม่ไม่ตั้งว่า ต้องพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับผมจะปล่อยให้มันออกมาเองทั้งหมดเลยมันไม่ได้แบบว่าไป ต้องไปจดจำเอาไว้ต้องบันทึกอะไรเอาไว้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เมื่อเรา เข้าถึงธรรมชาติที่แท้จริง ทุกอย่างมันจะเป็นเป็นไปเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ มันไม่มีหรอกหลงว่าตัวเองบรรลุธรรม อะไรประมาณนั้นแล้วก็ มีบางคนบอกว่า อ่าผม อยู่เป็นฆราวาสก็ดีแล้วเนี่ยเป็นฆราวาสเนี่ยนะจะได้ไม่ต้องให้ใครมา อ่า เรียกว่าต้อง มากราบมาไหว้ผมอะไรประมาณนี้อ่าอย่างนั้นเลยผมไม่ต้องการให้ใครมาไม่ต้องมานับถือผม สิ่งที่ถ้าหากว่าท่านเข้าใจธรรมะสิ่งที่ อ่าท่านจะได้ก็คือท่านจะไปศรัทธาธรรมของพระพุทธเจ้า นะครับไม่ใช่มาศรัทธาตัวผมไปศรัทธาธรรมของพระพุทธเจ้าไปศรัทธาพระพุทธนะพระพุทธเจ้าศรัทธาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ที่ปฏิบัติดีแล้วท่านจะรู้เองว่าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใครพูดตรงใครพูดไม่ตรงใครพูดถูก ใครยัง หลอกลวง ใครยังมีอุปทานใครยังไม่มีท่านจะรู้ แล้วท่านจะไปศรัทธาได้ ตรงจริงๆไม่ใช่มาศรัทธาผมนะครับเนี่ยอันนั้นคือ เนี่ยสิ่งที่ผมทำไม่ได้แบบว่าหวังอะไรจากใครทั้งนั้นนะครับนี่แหละนะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ได้แบบว่า ไปเรียรายจะเอานู่นเอานี่อะไรอย่างนั้นมีบางท่านก็ ขอเลขบัญชีผมจะ สนับสนุนจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เอานะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะเป็นการให้ที่ไม่บริสุทธิ์ผมก็อยู่ของผมเนี่ยก็ผมไม่มีผม มี พอได้กินได้ใช้ผมก็อยู่ของผมไปนะประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนผมอ่า เท่านี้ก็พอนะครับแล้วก็ แล้วก็ท่านถ้าไทยไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาฟังนะครับไม่ต้องมาสนใจสิ่งที่ผมผมก็บอกชื่อช่องผมผมก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นนะครับไม่ได้ สำคัญตนว่าเป็นอะไรนะเป็นเพียงผู้ชี้ทางผู้บอกทางนะท่านจะเดินตามหรือไม่ก็เรื่องของท่านนะท่านจะ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านจะไปค้นหาหรือว่าจะ อะไรก็เรื่องของท่านนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ ไม่ไม่ยาวเท่าไหร่จริงๆมันมีทำ ละเอียด ที่ละเอียดที่ลึกลงไปกว่ากว่านี้เรื่อยอีกนะครับแต่ทีนี้ เรียกว่า มันบางครั้งมัน อัตโนมัติของมันเองนะครับ มัน มันไม่ได้จำผมไม่ได้จำ เวลามันเห็นมันก็เห็นแค่แวบเดียวแล้วมันก็มันสัมผัสแค่แวบเดียวแล้วเสร็จแล้วมันก็ลืม อะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เอามาพูดไม่ค่อยได้เอามา มันอัดคลิปนะครับ ก็ส่วนมากแต่ถ้าถ้าถามมาปุ๊บถ้าตอบตอบไปเลยอย่างเงี้ยมันจะมันจะได้มันจะอัตโนมัติของมันอย่างนี้มันจะ มันจะตรงนะครับท่านที่ท่านแอดไลน์มาถามก็มี หลายท่านอยู่นะครับก็ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ